คุณว่าทักษิณที่บอกว่าไปกินมาม่าเนี่ยคุณทุนท่านผู้ชมเชื่อไหมว่ามันไปกินมาม่าจริงๆนะ ที่มันนัดหกพรรคร่วมไปกินเนี่ยอืม นะคิดว่าทักษิณมันจะกินมาม่าจริงๆหรือเปล่า อ่าช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยสิ หรือว่ามัน มันกินมาม่ายี่ห้ออะไร นะกิน กินมาม่า แบบใด เออนะฮะระดับทักษิณนี่กินมาม่าเหรอ <laughs> หรือคิดว่าเมนูอะไรที่เขากินกันนะหกพรรคร่วม ไม่น่าจะกินมาม่าหรอกท่านผู้ชมระดับทักษิณเนี่ยต้องกินหมูหันนะ ต้องกินหมูฉลามต้องกิน อะไรที่มันแพงๆอ่ะนะต้องกินสเต็กเออ ต้องกินแบบว่า สเต็กเนื้อ อ่าอะไรอะ ระดับ A เอ ไฟ อะไรเงี้ยนะต้องเนื้อวากิวนะ เออ มันจะไปนั่งซดมาม่ากันเหรอมันเป็นไปได้เหรอท่านผู้ชม นะ นึกสภาพมาม่าเอาคนละถ้วยคนละถ้วยคนละถ้วยเอาซดกัน <laughs> นึกสภาพเลย นะ กินมาม่าเออ หรือเขาอาจจะกินมาม่ากันจริงๆคือคือคือเขาอาจจะแบบว่าโอ้ยกินหรูมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยนะกินหรูมาเยอะแล้วก็เลยวันนี้ก็ขอกินมาม่าหน่อย เออ มาม่ารสต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยอร่อยแซ่บใส่ไข่เป็นฟองหนึ่ง เออ นะอาจจะอร่อยก็ได้ ใช่ไหม เออ หรือ หรือว่ากินมาม่าใส่เนื้อวากิวเออ ใช่ไหม นะแล้วคุณนึกสภาพดินะท่านผู้ชมนึกสภาพอนุทินนั่งกินมาม่า พีรพันธ์นั่งกินมาม่าวราวุธนั่งกินมาม่ามันจะเป็นภาพยังไงวะ นะ มาม่าคนละห่อคนละห่อต้มน้ำร้อนลวกนะนั่งกินกันมันจะเป็นภาพยังไง แล้วทำไมต้องไปกินที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ที่บ้านนี่มีกินหรือไง เออ <laughs> นะใช่ไหมหรือเป็นมาม่าครับเออมาม่าครับที่เป็นถ้วยเลยสำเร็จรูป เออ นะ มันอดอยากขนาดนั้นเลยนะถึงต้องไปกินที่จันทร์ส่องหล้าที่บ้านมึงไม่มีกินหรือไง นะ เออ นะหรืออาจจะไม่กินมาม่าอาจจะกินข้าวไข่เจียวก็ได้ ข้าวไข่เจียวนี่ลูกสาวแอดมินนี่ชอบมากอาหารเด็กน้อย นึกอะไรไม่ออกข้าวไข่เจียวพ่อพ่อพ่อกินข้าวไข่เจียวนี่อาหารเด็กน้อย ซึ่งถามว่า เด็กน้อยนี่โอ้ยชอบมากเลยคิดอะไรไม่ออกกับข้าวไข่เจียวอย่างงี้ป่ะ เออ นะครับนะ นี่ถ้าสาบานนะว่ากินมาม่าจริงๆถ้ากินไม่จริงขอให้ตกนรก นะ เออถ้ากินไม่จริงจะโดนกระเทียนกระโถนเฟี้ยงหัวนะ เออ นะครับ <laughs> คิดว่าคนไทยนี่นะโง่ขนาดถึงเรียกว่าเชื่อไอ้ทักษิณไหมถามว่าเสื้อแดงเชื่อไหมเสื้อแดงเชื่อนะ เสื้อแดงเชื่อหมดแหละ ว่ากินมาม่าโอ้ยฉันเชื่อทักษิณกินมาม่าฉันเชื่ออยู่แล้วเออ ทักษิณก็จะเป็นไอ้เสื้อแดงก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะครับทักษิณพูดอะไรเสื้อแดงก็จะเชื่อนะ เชื่อหมด เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่ทักษิณพูด เออ นะเกิดเป็นคนเสื้อแดงนี่มันดีจริงๆนะ เออเขาพูดอะไรก็เชื่อหมดเลยนะ เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ